ผมให้ทราย
คุณจะให้ทรายไปซื้ออะไรเหรอคะ
ไปซื้ออะไรก็ได้ที่ทรายอยากได้ สร้อยแหวนต่างหูทรายอยากได้อะไรก็ซื้อเลย คุณจะได้มีเครื่องประดับสวยๆใส่เวลาทำงาน
แต่ทรายไม่ค่อยชอบใส่สร้อยต่างหูหรือเครื่องประดับอะไรเลยอะค่ะ
แหวนสักวงไหม นิ้วมันดูโล่งๆอ่ะ ผมว่าใส่แหวนสักวงก็ดูสวยดีนะถือว่าผมให้เป็นของขวัญ ในฐานะผู้ช่วยคนใหม่ของผม
นานแค่ไหน ที่เราไม่ได้เจอกัน ชีวิตเธอ
คุณพิมพ์ที่ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
กลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ไม่ยอมแอดมิด
รู้ว่าเธอเป็น
นี่ยาของคุณค่ะ
อย่างไร
ขอบคุณค่ะ
เธอคงลืม คงจะ
ขอให้แข็งแรงไวๆนะคะ
เรื่องเรา
อ๋อ คุณนเรศรอรับกลับด้วยกันอยู่ที่หน้าห้องค่ะ
ความทรงจำบอกตัวเองซ้ำๆทุกครั้งที่เราพบกัน ต้องแกล้งทำเป็นเหมือนว่าฉันลืมเรื่องราวของเรา หมดแล้วจะจำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีวันนั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ
อุตส่าห์เดินไปถึงหน้าห้อง ทำไมไม่รอเดินมาด้วยกันล่ะ
เราออกจากป่ากันแล้วนะ
หมายความว่า เราร่วมทางกันไม่ได้อีกแล้วเหรอ งั้นถ้าทรายกลับเข้าป่าไปตามหาคุณนรินทร์อีก คุณก็คงไม่สะดวกร่วมทางไปกับทรายสินะ
นี่คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าพี่นรินทร์ยังไม่ตายอ่ะ หรือคุณใช้เป็นแค่ข้ออ้างในการดูแลภูนาราแทนพี่ชายผม
แล้วคุณคิดจริงๆเหรอ ว่าทรายอยากได้ภูนราจนต้องสร้างเรื่องคุณนรินทร์ไม่ตายขึ้นมาเป็นข้ออ้างอะ
ก็สิ่งที่คุณคิดมันส่อไง อยู่ๆคุณก็พูดขึ้นมาลอยๆ ว่าพี่นรินทร์ยังไม่ตาย ทั้งๆที่คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยอ่ะ
แล้วไหนล่ะหลักฐานของคุณ ที่ยืนยันว่าคุณนรินทร์ตายไปแล้วจริงๆอะ งัดออกมาหักล้างกันสิ ไม่ใช่ดีแต่พูดลอยๆ เงียบ เพราะไม่มีหลักฐานใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรยืนยันได้เลยว่าคุณนรินทร์ตายไปแล้วจริงๆมีแค่เสื้อผ้าชุดนั้น กับคำพูดของคนบ้าคนหนึ่งมายืนยันว่าคุณนรินทร์ตายไปแล้วไม่ได้หรอก
ผมรู้ ผมไปตามหาพี่นรินทร์เหมือนกับคุณนั่นแหละ คุณไม่ต้องมาเล่าซ้ำ แล้วคุณก็รู้ไว้ซะด้วยนะ ผมคิดว่าพี่นรินทร์ตายไปแล้ว
คุณจะคิดยังไงก็ช่างเถอะ ไม่ต้องมาเล่าซ้ำทรายไม่อยากรับรู้แล้ว
ผมก็ไม่อยากรับรู้เรื่องของคุณเหมือนกันแหละ แต่ผมทำไม่ได้ไง เพราะอำนาจดูแลภูนาราอยู่ในมือของคุณ ผมจำเป็นต้องใส่ใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร
อยากได้อำนาจดูแลภูนาราคืนไปจากทรายแล้วสิ บอกได้คำเดียวว่าไม่มีทางทรายไม่ไว้ใจใครหน้าไหนทั้งนั้นแม้แต่คุณ
ผมไม่นั่ง
เธอจำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีวันนั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเหลือ